ขอเพลงวันที่บ่มีอ้ายนะ ฟ้าเอ๋ยมีไว้เฮ็ดหยัง หากอ้ายบ่นั่งเบิ่งดาวนำกัน บ่มีก็ได้ปากซอยตรงนั้น หากอ้ายลืมวันเคยเที่ยวร่วมทาง มีไว้เฮ็ดหยังถนน หากอ้ายบ่สน มาเดินเคียงข้าง เมื่ออ้ายเลือกคนผู้มาทีหลัง โลกนี้ทุกอย่าง เหมือนสิ้นความหมาย หากบ่มีอ้ายคือเก่า ใจเหงาก็เริ่มไหวหวั่น ชีวิตขาดคนร่วมฝัน สิ้นแรงใจ ฮักอ้ายเพียงนี้ ยังทิ้งลง น้องคงฮักใครอีกบ่ได้ ตราบที่ทุกลมหายใจ คิดฮอดแต่อ้ายนั้น ตราบที่ทุกลมหายใจ คิดฮอดแต่อ้ายนั้น